โอเคครับจากการไล่ดูนะครับ ตัวนี้ต้อง on ด้วยนะรีเลย์ตัวเล็กเนี่ยคอมตัวนี้ R เนี่ย MRM20 นะ on น่าจะ on เพื่อชาร์จไฟผ่าน resistor ตัวนี้นะครับ เนี่ยที่วงจรเนี่ยขา1ขา2นี่นะครับเป็นไดโอดนะฮะตัวนี้ โอนแล้วก็ boost ไฟผ่านตัว reactor หรือ reluctance เนี่ย มาฟิลเตอร์ไฟจุดนี้ นะครับตัวนี้จะมีรีเลย์ตัวเล็กอยู่แล้วก็ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่ง ตัว MRM10 นะครับจุดนี้ จะมีเหมือน resistor อยู่ด้วย ตรงนี้นะฮะ เท่าที่เห็น ไฟคอยตรงนี้ต้องมีไฟมารอนะครับ ตรงนี้นะฮะ ถึงจะรอ on ได้ตอนนี้เหมือนเป็น resistor หรือ thermistor อยู่นะเพื่อชาร์จ on ไฟจังหวะแรกเข้าวงจร กี่ลองวัดไฟแล้วไฟ12โวลต์จุดนี้ไม่มีนะฮะ ตรงขาคอยจุดนี้ จุดนี้ก็ไม่มี ไฟจุดนี้วิ่งมานี่ตามลายปินวิ่งมานี่นะฮะ ออกจากจุดไหนไม่รู้จะ วงจรตรวจเช็คตรงนี้หรือเปล่านะฮะ โอเคง่ายๆก็ลอง จ้ำนี่ดูนะฮะ เดี๋ยวบอกกี้จ้ำ common กันเนี่ยดู เดี๋ยวถอดไอชุดคำสั่งออกนะครับถอดสายออก on แค่ manual เลย ดูซิ manual ออกเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวช่างแมวลอยสายชุดนี้ออกนะคอยเย็นออกนะครับ ออกก็เดี๋ยวจะจ้ำตรงรีเลย์นะครับ เดี๋ยวใช้ตะกั่วนี้จ้ำ เป็นเหมือนสั่ง on นะระหว่าง common กับตัวนี้รีเลย์ตัวใหญ่นี่นะครับ ดูไฟ300จ่ายออกปกติไหมนะครับ manual เลย โอเคครับตอนนี้ก็จ้ำตรงตรงนี้นะครับ จะเช็คไฟ300ดูว่าสั่ง manual on นี่ออกหรือเปล่านะครับ ต่อผ่านหลอดไฟนะครับ100 วัตต์ จุดนั้นนะครับเดี๋ยวเสียบปลั๊กนะครับ ปาบสว่างนะครับ สว่างประมาณนั้นนะครับ โอเค อันนี้ก็มาเช็คไฟ ดูสิเป็นไงบ้างไฟตกไหมนะครับ วัด AC จุดนี้ก่อน เป็นการ manual นะครับ ไฟ AC เข้าตกเหลือ171โวลต์นะครับ จุดนี้ เข้าขา1ขา2นะครับ ผ่านหลอดอยู่นะครับกันช็อตวงจรช็อตเสียหาย สำคัญคือตอนนี้ DC จ่ายหรือยังนะครับ โอเคตอนนี้ใช่ไหมจำตรงก็จ่ายแล้วนะ จ่ายออกมา DC 235 โวลต์นะครับ ไม่ถึง400 โวลต์นะครับ นี่คือการ manual นะครับ manual ผ่านโหลดอยู่ โอเคไฟจ่าย วัดเทียบ N N กับ P นี่ก็ได้นะ N กับ P N เป็นลบ P เป็นบวก power จ่ายแล้วนะครับ DC 235 โวลต์ครับตอนนี้ manual on จ่าย เทียบ N กับ 345 นะครับหรือว่า UVW นะครับ ตรงนี้ก็ได้ ออกเท่าไหร่นะครับ โอเคออก 15.424 อันนี้คือเวลา on นะครับ ไฟ 15 โวลต์ออกแล้วนะ 15.30 ออก แล้วก็W ก็ 15.50 นะครับตีไว้ไม่เกิน 16 โวลต์ ตอนนี้คือตัว AC inverter ทำงานนะครับ เวลา on นี่จะได้ 15.32 นะถ้าทำงานน่าจะประมาณ 15 โวลต์แหละ โอเคนี่ตัดไปก็คือ 15 เข้าโมดูลไฟ 300 เข้าไฟ AC เข้าจุดนี้นะครับ 1 2 ไฟนี่ DC ออกนะครับแต่อาจจะตกนะครับเพราะผ่านหลอดไฟอยู่ เราก็ต่อกันช็อตไว้นะครับ ก็คือตอนนี้ทำงานแล้วแต่ว่า ปัญหาที่คำสั่ง ดูซิตรงนี้มัน มี 12 โวลต์มาไหมนะครับ ตัวชุดนี้ไม่แน่ใจมาจากจุดไหนนะครับ เนี่ย 12 โวลต์ชุดนี้ ลองจับกาวหากัน กาวตัวไหนเอ่ยกาวตัวนี้หรือเปล่านะครับ คือคำสั่งรีเลย์นี่มันหายไปนะครับมันไม่ on มา ถ้า on ตัวนี้ตัวนี้มีแล้วครับ เนี่ย นะครับจับเทียบกาวตัวนี้14ถ้ารีเลย์ไม่ on ก็คือไม่มีไฟจุดนี้มา14ตีไป15 โวลต์ก็น่าจะ เป็นเหมือนไฟ feedback ออกมาจากนี้ AC power module นะครับ เดี๋ยวดูตัวใหญ่ ขานี้นะครับ ดูตัวนี้มีไหม ปกติไม่ on จะไม่มีมานะครับ ตัวนี้ก็มีละ มีทั้งสองฝั่งไหม โอ้ยวัดลำบากเนี่ย จับกาวลำบากแล้ว แต่รู้ว่าไฟ12โวลต์มีแล้วครับ ตัวนี้เป็น0ฝั่งนี้เป็น ตัดไปยัง โอเคทำไมไม่มีเลย เดี๋ยวจับกาวตรงนี้ กาวคนละกาวหรือเปล่า อ๋อ เป็นลบ14นี่ก็ลบ14จับบวกนะครับ แสดงว่าต้องกาวตัวนี้หรือเปล่านะกาว N นี่หรือเปล่า อ๋ออะไรวัดแป๊บนึงครับ จับเทียบกาวไม่ขึ้นนะฮะจับเทียบกับบวกจะวัดขึ้นอยู่เป็นลบอยู่ แต่อย่างน้อยก็รู้ว่า ตัว IC Power Module ถ้ามีไฟ AC เข้าจุดนี้นะฮะ Relay on ได้ มันก็สามารถทำงานได้นะครับ แต่ปัญหาตอนนี้คือ Relay 2ตัวนี้ on ไม่ได้นะครับ โอเคเลยหาสาเหตุ แล้วก็ลองถอดปลั๊กดูนะครับ ว่าไฟค้างไหมนะครับ ไฟ300โวลต์เนี่ย ค้างไหมนะครับ ตอนนี้ ก็ค่อยๆ discharge อยู่นะครับลงเรื่อยๆอยู่ ไฟไม่ค้างนะครับ เดี๋ยวดู C Winter อีกทีนะว่าค่าเท่าไหร่กี่โวลต์นะครับยังไม่ได้ดูโวลต์เลย โอเคดู C Winter นะครับ ตัวนี้500ไมโคร450โวลต์นะครับ อย่างน้อยแรงไฟต้องมี400โวลต์บวกขึ้นนะครับ ตัว IC IPM ก็เบอร์นี้นะ เท่าที่เห็นแล้วกันเบอร์อาจจะไม่ค่อยชัด เห็นเท่านี้ละเบอร์ข้างๆนี่นะ หน้าตาประมาณนี้ ดูกันไฟจุดไหนอีกที่มันมีผิดปกติ เป็นแนวสลับป่ะตอนนี้จะมี AC regulate อยู่นะ ไม่รู้เบอร์อะไรนะครับเดี๋ยว AC 5นะครับ แล้วก็มี opto ต่างๆนะครับ แล้วทรานซิสเตอร์นะครับ Q ต่างๆเป็นจะ protect นะครับ แล้วก็คำสั่งพันนะฮะ on off นั่นแหละ โอเคหลักขาย C นะครับ เอาเท่าที่เห็นดังมิเตอร์นี่แหละ กาวนะครับ AC 5อ่ะเป็น regulate 5 โวลต์นะตรงนี้5 โวลต์ เข้าเท่าไหร่นะครับ เข้า 7.26 นะครับ regulate 5 โวลต์นะครับ ไดโอดนี่กี่โวลต์นะเนี่ย ตัวนี้มาจากไฟ300เลย เป็นไฟ5โวลต์เนี่ย จากกาตรงนี้ดู โอเคมา15นะจากไดโอด 15ผ่าน R drop มาเข้า AC 7 regulate 5โวลต์มาเลี้ยงตัว power module นี่แล้วมั้ง ตัว PM1 นะครับ โอ้ไฟไม่ขึ้นด้วย ตรงไหนอีกที่มีปัญหา ที่ on ไม่ได้คือจุดนี้นะครับ ตัวรีเลย์ตัวนี้นะครับ12 โวลต์อันที่แน่ๆต้องไล่ย้อนกลับนะว่า on คำสั่ง on จากตรงไหนมานะครับ โอเคไม่ on นะครับตรงนี้ก็มี resistor อยู่10 วัตต์นะครับ 8.2 โอห์ม ไล่เราปินมันทะลุนะครับทะลุนี่ มันจะเป็นโผล่ไหน12 โวลต์หาไม่เจอ แล้วหลายปินขาด แต่ครับติดตามตอนต่อไปครับ